สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาชม ราคางัวตลาดนัดบ้านหนองบัวงามอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ทุกวันพฤหัสนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอามื้อนี้สายแน่นะครับมามีงัวบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องพอได้เบิ่งเดี๋ยวเขาไปรับชมกันได้เลยครับ ครับสวัสดีห้อย กบ ลูกขึ้น
โอ้ยลูกครับผม
แม่นี่เท่าไหร่นี่ แม่นี่
11,000
11,000นะครับ 11,000แล้วแม่นี่นะครับแม่นั่น แม่นี่
500
17,500เนาะ อันนี้เป็นสายแดนอนนี่ ซาลูเล่ซาลูเล่เนาะ ซาลูเล่นะครับพี่น้อง ครับ แล้วแม่นี่แหละครับนี่เท่าไหร่นี่
แม่นี่กัน ผม14,000
อันนี้มันแม่ เป็นโค้มกับตัวนี้บ่ แม่นบ่
3-4ตัวละตัวละ14,000ละ
ตัวละ14,000เนาะตัวนี้เนาะ ตัวละ14,000นะครับนี่ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งเอานะครับ นี่แม่จ้อยๆนี่เท่าไหร่นี่13,300 บาทนะครับพี่น้อง และแม่นั่นล่ะ อ๋อ ซุ้มนี่นี่14,000 บาทเนาะ นะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอานะครับนี่ นะครับเบิ่งแม่นั่นนะครับพี่น้อง เบิ่งแม่สวยๆนะครับ เป็นงัวกลางนะครับพี่น้องนี่โอ้หลายตัวนะครับพี่น้อง นะครับ อันแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่11เนาะ11,000นะครับ นะครับแม่นี่เด้
แม่นี่ 15,500
9,500เนาะ 9,500แม่นั่นก็
อันเดียวกันเลย
14,000 บาท แล้ว นี่แหละครับชาลูเล่นี่เด้
เจ้านี่ตัวละ12,500
นี่12,500นะครับ12,500นะครับแล้วแม่ซุ้มนั่นแหละครับ
ตัวนั้นว่า 9,500
9,500นะครับสองตัวตัวละ9,500เนาะ เอาครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับพี่น้อง หลายตัวนะครับมีแต่แม่งามๆเรียกหาเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง ครับนี่ สำหรับแม่นี่นะครับ แม่นี่สวยๆเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับสวยๆงามๆครับพี่น้อง เอา ฝากเบอร์โทรเนี่ย
065
065
474
474
0802
0802นะครับห้อยกบ นะครับมาเบิ่งเอานะครับอ่ะโจกๆกันหมานครับ